คุณตาชัดเจนว่ามีไพ่เรียง QK ที่ใหญ่ที่สุด ในสถานการณ์ที่ชนะแน่ๆแบบนี้ เขากลับเลือกหมอบ และต่อมา ไม่ว่าเขาจะได้รูปแบบไพ่แบบไหน เขาก็จะหมอบทันที เพราะเขารู้ดีว่า ดีลเลอร์และผู้เล่นอีก3คนล้วนร่วมมือกันโกง จากนั้นเขาก็แกล้งทำเป็นโกรธ ชี้ให้เห็นว่าดีลเลอร์แจกไพ่ที่แย่ๆ เรียกชื่อ ให้สาวสวยที่ยืนดูความสนุกแจกไพ่ ผู้เล่นอีก3คนกลัวว่าจะถูกจับได้ จึงเลือกที่จะร่วมมือกับคุณตา และไม่นานก็เริ่มเกมถัดไป คุณตาครั้งนี้ไม่ได้ดูไพ่ วางเดิมพันโดยไม่ดูไพ่ 1,000 บาท ทำให้สาวสวยที่อยู่ข้างๆก็สนใจ จึงเลือกตาม 1,000 ส่วนอีก3คนกังวลว่าจะมีการโกง กลับเลือกหมอบ ผลคือเมื่อเปิดไพ่ ไพ่ของคุณตาชนะหวุดหวิดเท่านั้น ทำให้ผู้เล่น3คนที่หมอบอยู่ข้างๆ รู้สึกผิดหวังอย่างมาก ต่างก็เรียกร้องให้เล่นอีกเกม โดยไม่รู้ตัว คุณตาแค่ตั้งใจแสดงให้พวกเขาดู ไม่นานก็ถึงรอบที่2คุณตาก็ไม่ดูไพ่เช่นกัน เพิ่มเดิมพันทันทีเป็น 10,000 10,000 ก็ 10,000 ก็ถือว่าเล่นสนุกกับหลานแล้วกัน ได้ หลานจะสับไพ่ให้คุณตาเดี๋ยวนี้ สับเปลี่ยนไพ่แบบเนียนๆ นักตุกติกจะวางไพ่ที่ต้องการมากที่สุดไว้ที่ด้านล่าง เปลี่ยนไพ่เร็วๆตอนแจกไพ่ น่าเสียดาย กลโกงเล็กๆน้อยๆของเขา จะหนีตาฉันไปได้ยังไง คืนนี้โชคทั้งหมดถูกคุณตาเก็บไปแล้ว ฉันต้องขอยืมโชคหน่อย คุณเป็นเพื่อนของเสี่ยวโย ยังเป็นหลานของฉันด้วย ถึงเวลายืมโชคแล้ว คุณตาจะวางเดิมพัน 2,000 คุณตาอย่าเชื่อฟังคุณตารอบนี้ชนะแน่ เมื่อคืนเพราะไพ่ดี ถึงได้วางเดิมพันสูง ผลคือแพ้200,000 คุณลุง ระวังหน่อย ระวังความดันสูง คุณตา มีความกล้าหาญนะ คุณ ได้คู่แล้ว แจกไพ่3ใบให้เขา เราสามารถลงมือได้แล้ว เสี่ยวโย ชนะรอบนี้ คุณตาจะให้คุณเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์พับได้ คุณไม่เคยอยากได้มันเหรอ คุณตา คุณตานี่เหมือนหลานสาวของเขาเลย ทั้งคู่เป็นคนที่น่ารัก ชนะนิดหน่อยก็เริ่มลอยแล้ว คุณตานี่บ้าไปแล้ว ฉันไม่ได้บ้า ไม่ตามแล้ว คุณตาคุณเล่นไพ่เป็นไหม ไพ่เสือมังกร1 บาท คุณเล่นไปถึง 4,000 ใครตามใครก็โง่ เหลือแค่เรา3คนแล้ว ยังตามอยู่ไหม แล้วจะไม่ลงได้ยังไง ฉันวางเดิมพัน 10,000 ปลาใหญ่ติดเบ็ดแล้ว ดีเลยสู้กับคุณตาแบบนี้ ฉันตามแล้ว ฉันก็ตาม ให้คุณรู้ว่าผู้หญิงที่เก่งคืออะไร ตั๊กแตนตามข้าวจับจิ้งหรีด นกกระจอกทองอยู่ข้างหลัง พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นตั๊กแตน ฉันคือจิ้งหรีด น่าเสียดาย ฉันต้องการชีวิตของพวกเขา นกกระจอกทอง น่ารักนั่นท้าคุณตาแล้วใช่ไหม ฉันตาม 20,000 รอแป๊บ คุณตา คุณลงเดิมพันเยอะขนาดนี้ คุณมีเงินตามไหม เงินเยอะขนาดนั้น รอให้ฉันโทรศัพท์ก่อน สวัสดี คุณเก่า คุณไม่ได้เก็บเงินให้ลูกชายเหรอ เก็บได้200,000เพื่อซื้อบ้านแต่งงานใช่ไหม ขอใช้หน่อย อ้าวพรุ่งนี้จะคืนให้ โอ้ยโอ้ย คุณทำอะไรอยู่ทำไมยังชักช้าอีก ถ้าตายแล้วฉันจะไม่ไปฝังกับคุณนะ โอเค เงินเข้าบัญชี200,000หยวน เงินเข้ามาแล้ว คุณตา พนักงานเสิร์ฟเปลี่ยนชิป นี่น่ารักจัง กล้าหาญดีนะ ฉันจะลงอีก10,000ฉันก็จะตาม หมูปีนี้เลี้ยงให้โตแล้วฆ่าได้ เราต้องตกลงกันก่อนนะ ถ้าเสียหมดแล้ว ห้ามร้องไห้ แค่เงินเท่านี้ ก็พอให้ฉันซื้อเสื้อผ้าได้ มีอะไรให้ร้องไห้ พวกคุณวัยรุ่นนี่ ปกติก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้เงินมั่วซั่วไม่ดีนะ งั้นคุณตาฉัน ก็ไม่สามารถช่วยให้คุณประหยัดได้ เพิ่มอีก170,000ลุงคุณไม่ดูไพ่แล้วตามเลยเหรอ จะเสี่ยงไปไหม เพิ่งชมคุณว่ามีโชคดี ทำไมคุณพูดแต่เรื่องน่าเบื่อ รอให้ลุงชนะเงินแล้วจะพาคุณไป อาจารย์จ้างคุณตาต้องเป็น เพราะเสี่ยวโยเมื่อคืนเสีย200,000โกรธจนบ้า แต่ถ้าเขาแพ้ เสี่ยวโยอนาคตพังแล้ว คุณตา ขอโทษครับ ฉันจะไม่เล่นพนันอีกแล้ว ดีไหม คุณลุง นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นไพ่แล้วโกรธขนาดนี้ ระวังจะเป็นโรคหัวใจตายที่นี่นะ วันนี้โชคดีตายไม่เป็นไร เราไปกันเถอะจะได้แยกย้ายกันเร็วๆ ดี พนักงานเสิร์ฟ เอาชาให้คุณตาหน่อย ให้เขาได้ชุ่มคอหน่อย เดี๋ยวนะ มาลุยกันให้เต็มที่ โอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ เดี๋ยวฉันจะเช็ดให้คุณ ไม่เป็นไร เจอน้ำแล้วรวย โอเคครับคุณตาคุณสามารถเล่นต่อได้ ดีที่ฉันเตรียมตัวไว้ก่อน จัดการให้มีคนช่วยวางเดิมพัน เปลี่ยนไพ่ของสาวน้อยให้เป็นไพ่เสือ รอบนี้ ฉันจะชนะเขาแบบขาดลอย พี่เปียว รอบนี้ให้ฉันเล่นกับคุณตา อย่ามาชิงกับฉันนะ ควรจะเป็นฉันที่เล่น นี่คือการต่อสู้ระหว่างผู้ชาย เธอ รีบหมอบให้เธอ ไพ่ของฉันดีกว่าให้เธอหมอบ ฉันถามว่าพวกคุณสองคนยังเล่นอยู่ไหม ฝั่งคุณป้าหน้าสนาม เขาเร่งฉันหลายรอบแล้ว ฉันตาม ฉันก็ตาม คุณบ้าแล้วเหรอ ทุกคนตาม ถ้าเขาเพิ่มเดิมพันอีกจะทำยังไง อยากร่วมมือกันหลอกให้ฉันติดกับ ถอยหนึ่งก้าวแล้วเข้ามาเอาเงินของฉันไป ทำให้ฉันไม่สามารถตามต่อไปได้ ความคิดที่ไร้สาระ คุณตา ถึงตาคุณวางเดิมพันแล้ว เขาไม่มีเงินตามแล้ว คุณตา ยังตามอยู่ไหม ต้องวางเดิมพัน คุณมีเงินจากไหนมาวางเดิมพัน พวกคุณตะโกนอะไรกัน ดูเหมือนว่ารอบนี้ฉันจะชนะแล้ว ฉันจะไม่วางเดิมพันได้ยังไง ฉันขโมยโฉนดบ้านออกมา คุณตาเราไม่เล่นพนันแล้ว ไม่เอาเงินแล้ว ฉันไปเป็นเพื่อนดื่ม ฟังฉันนะ พนักงาน เปลี่ยนชิป คุณตา บ้านของท่านอยู่ในเขตเมืองเก่า สามารถเดิมพันได้แค่900,000คุณตานี่บ้าจริงๆ ฉันเห็นว่าเขาโดนหลอกแล้ว จริงๆแล้วคิดว่าตัวเองจะชนะ ไม่มีปัญหาฉันจะไปจัดการเรื่องจำนองเดี๋ยวนี้ ตามกฎของเรา 9 ออก 13 กลับ เดิมพัน 90 ท่านจะได้ 80 ตอนคืนท่านต้องคืน 1,200,000 พูดพวกนั้นทำไม รอบนี้ฉันชนะแน่ๆ คุณตาฟังคำแนะนำหน่อยเถอะ เงินหมดแล้ว เรายังสามารถคิดหาวิธีร่วมกันได้ ถ้าบ้านหายไป เธอจะให้เสี่ยวโยทำยังไงต่อไป เธอพูดว่าเธอยังจะเป็นอาจารย์อยู่เหรอ รู้แต่ให้เด็กเชื่อฟัง ทำไมตัวเองไม่เชื่อฟังล่ะ ฉันบอกแล้วว่ารอบนี้ชนะแน่ๆ คุณตา ไม่กลัวจะเสียเงินทุนเลยเหรอ นั่นมันไม่ได้หรอก ถ้าชนะรอบนี้ ฉันจะซื้อที่ดินดีๆ ตอนนั้นจะให้เธอมีที่นั่งด้วย ไม่น่าเลย ถ้ารู้ว่าเด็กน่ารักคนนี้บ้าไปแล้ว ลงเดิมพันไปเยอะขนาดนี้ ฉันไม่ควรให้เขาไพ่ตอง คุณลุงชิปของท่าน ฉันจะลงอีก800,000หลาน เธอจะตามหรือไม่ตาม คุณตาคุณบ้าไปแล้วจริงๆ เสร็จแล้ว เสี่ยวโยครั้งนี้จริงๆแล้วหมดตัว คุณตา ท่านอายุขนาดนี้แล้ว ทำไมทำงานยังใจร้อนอยู่เลย คุณไม่รู้หรือว่ามีคนเท่าไหร่ ที่หมดตัวเพราะการพนัน ตายอย่างไม่มีเหตุผลเหรอ แม่ ขอโทษครับ เสี่ยวโยไม่สามารถคว้าโอกาสไว้ได้ โอกาสสุดท้ายที่จะช่วยคุณ ฉันหมอบแล้วคุณตามไปเถอะ หมอบตั้งแต่แรกหรือไม่หมอบเลย ตอนนี้ฉันไม่มีเงินแล้วคุณถึงหมอบ เดิมที่คิดว่าคุณจะหมอบไพ่เร็วๆ ยืมเงินให้ฉันหน่อยสิ ไม่ตามแล้ว ฉันบอกแล้วว่าพวกคุณวัยรุ่นนี่ ไม่ได้ ต้องดูคุณตาของฉันด้วย หลานสาวพูดว่าไง ถ้าไม่มีเงินก็ช่างเถอะ อย่ามาร้องให้ทีหลังนะ คนแก่รู้ว่าฉันไม่มีเงิน อยากบีบให้ฉันหมอบไพ่ ไม่มีทาง เงินเพิ่งให้ฉันซื้อรถเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่อย่างนั้น โยโย่ สิ่งเหล่านี้คือของคาสิโน สิ่งเหล่านี้เป็นของคุณปู่ สิ่งที่เหลืออยู่ ทั้งหมดเป็นของเรานะ ดีใจอะไร ใครบอกว่าฉันไม่ตามแล้ว เพิ่งซื้อมา ปอเช่ พนักงานเสิร์ฟ1 ล้าน ฉัน ตามแล้ว หลานสาวทำไมไม่ฟังคำเตือนเลย รอบนี้คุณแพ้ ฉันไม่เชื่อ เปิดไพ่เถอะ ฉันไม่ทำร้ายเด็ก คุณเปิดก่อน เปิดก็เปิด หรือคุณเปิดก่อนเถอะ เพื่อไม่ให้พวกเขาพูดว่าฉันรังแกคนแก่ ลินซาซาตอนนี้มีความมั่นใจมากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าเธอจะมีฝีมือในการเล่น ยิ่งเล่นก็ยิ่งคล่อง ไม่ได้ฉันกลัวว่าหัวใจจะวาย หรือว่าเธอจะเปิดก่อนดี ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร เธอหนึ่งใบฉันหนึ่งใบ เราค่อยๆเปิดกัน ดีเลยดีเลยวิธีนี้ดี มาเล่นที่ศูนย์กิจกรรมผู้สูงอายุด้วยกันเถอะสนุกไม่แพ้กันเลย ดี ฉันขอเริ่มก่อน ยังเป็นแค่2 ซาซาไพ่ของเธอนี่มันเด็ดเกินไปแล้ว ฮึม ฉันนึกว่าต้องการ เธอมีความสามารถแค่นี้เหรอ อย่าพูดเรื่องไร้สาระถึงตาเธอแล้ว อีกแล้วเอ คุณตา เธอนี่มีโอกาสนะ เอเสือ ถ้าคุณตาจริงๆเป็นเสือ เงินค่าผ่าตัดของแม่ก็มีแล้ว รีบทำไม ไพ่ใบสุดท้ายของฉันยังไม่ได้เปิดเลย235ค่าเสือได้ ซาซาชนะแล้ว คุณลุง ฉันชนะแล้ว ฉันเห็นนะ เธอใช้เกลือมาหลายปีเปล่าประโยชน์ สาวน้อย ฉันบอกแล้ว พวกเธอคนหนุ่มสาวนี่ ก็แค่ใจร้อนเกินไป ฉันยังไม่ได้เปิดไพ่เสร็จเลยเหรอ งั้นก็เปิดสิ คุณตา คุณแพ้ คุณตา ฉันบอกแล้ว 200,000นี้คุณเอาไปไม่ได้หรอก ตอนนี้ แม้แต่หลานสาวของคุณก็เป็นของฉันแล้ว กลิ่นของสาวน้อยมันหอมจริงๆ ไปให้พ้น ห้ามคุณรังแกเสี่ยวโย เงินคุณได้ไปแล้ว แล้วจะเอายังไงอีก ฮึม ทำไมฉันถึงลืมได้ แล้วยังมีพวกคุณสองคนอีก ถ้าพวกคุณสองคนไม่อยากไป ความสัมพันธ์ของพี่น้อง งั้นก็อย่าไปเลย อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ หยุดเถอะ ฉันยังไม่ได้เปิดไพ่เสร็จนะ งั้นก็เปิดสิ